นี่ครับคูโบต้านะครับคูโบต้า เค เอช สิบ นะครับน้ำหนักประมาณสามตันนะครับสภาพดีมากครับคันนี้สองหนึ่งเก้านะครับแต่ผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแท็กเหล็กสภาพดีนะครับ arm boom นะครับใหญ่มากนะครับนะครับใหญ่มากนะครับเอาไปลุยงานหนักๆได้สบายเลยทนมากครับคันนี้นะครับแล้วก็รถคันเล็กๆนะครับขึ้นกระบะได้นะครับแต่ผมเอารีวิวให้ดูนะครับสวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับเปิดตู้นะครับพร้อมเก็บสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับพ่นกันสนิมโจตันช่วงล่างนะครับเปลี่ยนซีลเก็บแน่นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินนะครับคันนี้โกเวโคครับ เอส เค ศูนย์สองเจ็ดครับมีระบบ line piping ให้นะครับคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับที่ร้านมีรถเยอะมากครับนำเข้านะครับยอดขายเราปีหนึ่งปีละเป็นสองร้อยคันนะครับคันนี้ครับคูโบต้าครับ เค เอช นะครับศูนย์สองเจ็ดนะครับแท็กเหล็กเกียร์ยางนะครับใครอยากได้เอาไปใช้ในสวนหรือเดินบนถนนเนี่ยครับเหมาะมากครับคันนี้นะครับ สองแสนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สภาพสวยมากนะครับคันนี้ครับคูโบต้าครับ เค เอช นะครับศูนย์สองหกครับคันนี้แท็กยางสีเดิมสวยนะครับคันนี้เอาไปนะครับ หนึ่งแสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับคันนี้ครับยันมาครับ วาย วี หนึ่งพันสองร้อย ครับนี่ครับรอ เก็บสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับรอเก็บสีให้เรียบร้อยคันนี้เอาไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมเก็บสีแท็กเหล็กครับสภาพดีมากคันนี้สีนะครับตรงนี้ครับงานเก็บสีเราเยอะมากนะครับอย่างเงี้ยคูโบต้านะครับ เค เอช นะครับศูนย์สองหกนะครับลูกค้าอยากได้สีอะไรบอกได้นะครับคันนี้เป็นบุ้งกี่ปาดด้วยนะครับนี่ครับบุ้งกี่ปาดบุ้งกี่ใหญ่มากนะครับคันนี้คันนี้เอาไปนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพัน บาทพอนะครับ นี่มีคันนี้ครับคูโบต้าครับ เค เอช แปด นะครับอ่า เค เอช ห้า นะครับวันนี้คูโบต้า เค เอช ห้า สองตันนะครับแพอยู่ข้างนอกนะครับ service ง่ายมากคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ แล้วก็มีคูโบต้าครับ ยู สี่สิบ ครับขีดหกครับคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรุ่นใหม่นะครับเนี่ยครับรุ่นใหม่ใหญ่มากครับคันนี้นะครับมีใครอยากได้นะครับรถขุดขึ้นกระบะได้นะครับนี่ครับมิตซูบิชิ เอ็ม อี สิบห้านะครับคันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับแท็กยางสภาพดีมาก boom arm สวยมากนะครับคันนี้ครับคูโบต้านี่ครับ ยู สิบ นะครับคันนี้มีลาย piping นะครับคันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ ยู สิบ รุ่นใหม่แล้วส่วนคันนี้จะติดจองไปนะครับแล้วก็มีทางฝั่งคันนู้นครับเป็น komatsu ครับ พี ซี ศูนย์ห้านะครับคันนี้ ศูนย์ห้าขีดหกครับคันนี้ แท็กยางสภาพดีมากครับ boom arm ยาวนะครับ boom arm ยาวเลยนะครับเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณสองตันเลยแต่ขึ้นกระบะได้นะครับคันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับเนี่ยบุ้งกี่สวยมากนะครับมีนะครับตะขอมาจากญี่ปุ่นเลยครับเดิมๆนะครับในอู่ก็ยังพอมีอีกหลายคันนะครับนี่คันนี้ Mitsubishi เอ็ม อี นะครับสี่สิบห้านะครับ สี่จุดห้า ตันเลยคันนี้ ขนาดสี่ตันครึ่งนะครับเครื่องสี่สูบใหญ่มากครับคันนี้เอาไปนะครับ สามแสนนะครับ เก้าพัน บาทพอนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทพอถ้าใครมานะครับภายในเดือนนี้ผมให้ไปสองเก้าเก้าพอนะครับสี่ตันครึ่งนะครับแล้วก็นี่ครับสี่สูบฮานิกครับสี่สูบฮานิกคันนี้นะครับสามตันสี่สูบไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นเลยคันนี้เอาไปหนึ่งเก้าเก้าพอนะครับหนึ่งเก้าเก้าพอครับคันนี้ครับคูโบต้า เค ดี สิบห้าครับรถตักอเนกประสงค์ครับแท็กเหล็กครับคันนี้ผมให้ไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับเนี่ยครับรถตักอเนกประสงค์นะครับถูกมากเก่าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คันนี้ครับ komatsu พี ซี ยี่สิบขีดสามครับคันนี้นะครับพร้อมเก็บสีเก็บงานนะครับเก็บช่วงล่างแท็กเหล็กสภาพดีครับคันนี้เอาไปสองหนึ่งเก้านะครับเนี่ยครับช่วงล่างยังสีเดิมสวยอยู่เลยนะครับสีเดิมสวยนะครับ โอเคครับคันนี้ครับมิตซูบิชิครับ นี่ ไอ เอส สามสิบห้านะครับคันนี้ นี่คันนี้ก็เป็น control น้ำมันแล้วนะครับมิซูบิอ่าซูมิโตโม่ครับซูมิโตโม่ นะครับคันนี้ซูมิโตโม่นะครับสามตันนะครับคันนี้ เอส แปดสิบ เอามาเอามาโอเคเอาใหม่ อ่าคันนี้ครับซูมิโตโม่นะครับ เอส แปดสิบ นะครับขนาดประมาณสามตันนะครับหัวเก๋งนะครับสภาพดีมากหัวเก๋งสภาพดีครับแท็กยางยังสภาพดีใหม่อยู่เลยคันนี้เอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอครับคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอครับรูปทรงหัวเก๋งก็สวยมากนะมาจากญี่ปุ่นแท้ครับในไทยไม่มีแน่นอนแบบนี้คันนี้ครับโกเวโก้ครับ เอส เค ศูนย์สองสี่ ครับรุ่นนะครับยอดฮิตกลับมาอีกครั้งนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เอาไปหนึ่งเก้าเก้าพอนะครับถ้าใครจองก่อนเอาไปหนึ่งเก้าเก้าพอนะครับแล้วก็จะมีคันนี้ครับยันมาครับยันมา นะครับยันมา วาย บี สามห้าสองครับคันนี้ขนาดสามตันครึ่งครับ boom arm ยาวนะครับรถยันมารถดีอยู่แล้วครับช่วงล่างก็ดีนะครับแท็กเหล็กสวยนะครับคันนี้เอาไปนะครับรวมเก็บงานนะครับทุกอย่างทำหลังคาให้นะครับคันนี้เอาไปสองหนึ่งเก้าพอครับสองหนึ่งเก้าพอ นะครับ โอเคครับคูโบต้าอีกคันหนึ่งครับ เค เอช ศูนย์สองหกครับคันนี้สภาพสวยนะครับช่วงล่างก็ยังสีเดิมอยู่เลยนะครับ นะครับ หลังคาเดิมนะครับเบาะสวยนะครับเนี่ยครับสียังสวยๆอยู่เลยนะครับใบมีดก็ยังสวยนะครับบุ้งกี่ก็สวยนะครับ โอเคคันนี้เอาไปนะครับสองแสนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานเก็บอะไรให้เรียบร้อยอีกนะครับ นะครับรถทุกคันนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันตัวเดินนะครับ พ่นกันสนิมนะครับเก็บหลวมให้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับที่ร้านนะครับ รถเยอะมากครับ นะครับคันนี้ komatsu ครับ พี ซี สิบสอง อาร์ แปดนะครับ control สั้น control น้ำมันนะครับเดี๋ยวผมเช็คระบบให้นะครับ boom arm นะครับเป็นแบบวงแบบเป็นแบบกลมนะครับเนี่ยครับมีเฉพาะในญี่ปุ่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แท็กนะครับดูครับแท็กยังใหม่อยู่เลยช่วงล่างก็ยังสีเดิมนะครับสภาพเดิมสีเดิมยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้หลังคาเดิมคันนี้เอาไปนะครับ หนึ่งแสนนะครับแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอราคาดีมากนะครับแท็กยางสวยมากคันนี้นะครับ